กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับอยู่กับผม Easy Chia Pete วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้เหมือนเดิมจำชื่อไม่ได้ละ ผมจะเล่นเป็น อี พี ที่ สามป่ะ อ่า อี พี ที่สามป่ะ ด้านไหนวะ ดูดิ ผมจำไม่ได้แล้ว ผมไม่ได้เล่นมานานละเกมนี้ โว้นี่ไงเจอแล้ว อย่า เรามาก็โดนแล้วเหรอ เอาจริงดิ หุยหุยจะตาย ตัดไม้ โอ้เจ้าชิคเก้นโกด เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าอะไรหายไป นี่ไงพระคุมพระคุมผมกลับมาแล้ว ไป เอ้ยอย่า เสียงที่คุณได้ยินคือน้องผมเอง เฮ้ย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยจะตาย เหลือหนึ่งแล้วได้โปรด รอเลือดเต็มก่อน เร็วสิ คือตัวอะไรท่านผู้ชม <coughs> ตายแล้ว เก็บเบอร์รี่ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ลงคลิปผม ได้เออไปหาของมาเพิ่ม ซึ่งช่องแฮปปี้นะคะได้ขอให้ผมเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็น อี พี ที่สี่ ซึ่ง ผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นเกมนี้เท่าไหร่แต่ก็เล่นไปเถอะ ซึ่งตอนนี้ผมได้เดินมาไกลแล้ว บ้านผมหายไปแล้วด้วย ว้าว นี่คือซอมบี้ราสเบอร์รี่ เก็บราสเบอร์รี่กัน จิ๊บ นะฮะ วิ โอ้โน เมื่อกี้ผมได้ตัดคลิปไปนะเพราะว่าอ่า อาจจะติดนิดนึง ปะ เมื่อกี้ เจอตัวอะไรนะซอมบี้มันทำผมตายอ่ะคิดดู ว้าว ซึ่งที่ผมเกิดตรงนี้เพราะว่าผมนอนไปแล้ว บ้านหาย ซึ่งช่องแฮปปี้นะขอให้ผมเล่น ซึ่ง เขาเออ เออ เขาอยากให้ผมเล่นเกมนี้ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ เขาก็มีเกมนี้นะแต่เขาไม่ลงเพราะอะไรก็ไม่รู้ ทำไมเขาไม่ลงบ้าง เขาก็เคยเล่นนะคะแต่เขาไม่เคยลง ผมคือเพื่อนของเขาเอง เขาไม่เคยลงเลยอะ อ่า เอาไอหัวยักษ์เอาใหม่ใหม่ใหม่หัวยักษ์สำคัญ เอาขนออกไป ผมก็ไม่อยากเล่นเกมนี้เพราะว่า จุดประสงค์จุดประสงค์เกมนี้คือเล่นเพื่อความสนุก ซึ่งเกมนี้มันไม่มีวันจุดจบ และเกมนี้มันยังคาบของแบบผิดรูปด้วย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เออเราปล่อยเรื่องนี้ไปก่อน มาเรามาเก็บราสเบอร์รี่ เกมนี้กระโดดได้สองครั้งก็ดีเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะขออภัยด้วย นั่นคือน้องผมเอง พี่กำลังเล่นเกม อะไรไม่รู้อ่ะ
อีกแล้วอ่ะทำไมไม่ลงว่าจะสนุกอ่ะ
เพื่อนพี่ฟุกบอกให้เล่น เดี๋ยวพี่จะลง เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะลงคลิปให้ ปะพี่ไปโอ้ย คลิป นี่ไงเจ้าหมอนี่ฆ่ากูเหรอ อุ้ยมันตี damage เหลือหนึ่งเลยเลือด
มึงจะพูดทำไมวะ
ซอมบี้ ซอมบี้เหรอ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อยู่ด้านหลังด้านหลัง เอ้ย แหม ผมจะตัดคลิปไปตอนที่ผมเดินไปเจออะไรแปลกๆโอเคนะไปละ ช่วยด้วยดาบไม้ เฮ้ยเฮ้ยอย่า เดินมาตั้งไกลอย่า ขอร้อง โอ้ย อย่า อย่า โอ้ย นี่เจออีกแล้ว ผมไม่มีดาบ สวยแล้วไง อ่าเอาที่ขุดมา ขุดหินสอง อืม พั่วออก อ่าหินสองอัน มา อ่า นี่ อ่าส่วน เอา อ่า พั่ว โอเค เฮ้ยเดี๋ยว มันทิ้งไป ไม้นี่สำคัญมันตัดยากมาก ปะ ตัดคลิปเหมือนเดิม ว้าวตอนนี้เราเจอหมู่บ้านแล้วดูซิมีอะไรให้เราแลกมั่ง อุ้ย เตียง แปดบาทเหรอตอนนี้เรามีอยู่ห้าสิบห้าบาท เอ้ย ไอ้ ซื้อไอ้กดผิด นั่นนะ โอ้ยมันเสียเวลาเดินไปไหม ตัด โอ้เราเจอตัวบ้าเลยเนี่ย อุ้ย อุ้ย damage เขาน้อย เออคิดว่าโอ้เหรอ เอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ย คลิปนี้เรา มันกี่นาทีโอ้แปดนาทีแล้วเหรอ นี่แค่ไม่ได้อะไรเลยนะ เราต้องจบคลิปแบบนี้เลยเหรอ จริงดิ โอ้ย คลิปนี้ <sighs> ตายแก เอ้ย จบเพียงแค่นี้ได้ไหม โอ้ กูต้องมาจบไอ้ ไอ้ ที่ผ่านแล้วกู <coughs> อันนั้นก็ งั้นเราก็ได้แล้วกัน
ทำไมไม่
ถ้าผม เออก็ได้ลองสักครั้งหนึ่ง ก็จะแบบว่าพี่พี่ไม่ ทำอะไรไม่ได้เลยจบคลิปแล้ว โอเค ผมจะทำให้ นั่นคือการเดินรอบแมป เราเจอ เอ็น พี ซี คนหนึ่งอะ ทำอะไรได้มั้งเนี่ย มันก็เป็นหมา ไม่ แปลกว่ะ สมัยนี้เขาเปลี่ยน ไอตัวนี้ฆ่ากูอะ ไอ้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  ไอ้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  เอ้ยนั่นไง ไอ้ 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 โอ้ย อย่างงั้นนะเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตีตีแล้วกระโดดตีตีกระโดดเอ้ย เอ้ย เฮ้ยมึง